สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศจะพา เอฟ ซี มา กินข้าวปุ้นเนาะค่ะเนาะ ขนมจีนจ้ะแม่พิมพ์เฮ็ดแล้วแล้ว เก็บบักนาวไปให้พ่ออุทิศเฮ็ดน้ำบักนาวก่อน เห็นบักนาวแล้วขั้นเขียวย่ามมีหลายกับบ่พากันกินจ้ะหลายคัก ย่ามบ่มีก็ไปซื้อเพิ่นด้วยละสิบบาท เป็นปั้นๆก้อนๆอยู่จ้ะ ปลูกไว้แค่สองสามต้น เป็นปั้นเป็นก้อน เพราะที่เราจะไปซื้อเครื่องมาคั่นไว้จ้ะ เอาพอที่เทศอย่างเนาะ
มะพร้าวมะพร้าวให้กินมะพร้าวอ่อนพอดี
ข้าวอ่อนคือจะเป็นรอนออกหมูโคคือจะคล้องแถะ
หน่วยมันเฮ็ดยากเนาะมีดบ่เข้าเนาะ
คือบ่เฮ็ดงามๆตั้งคือเขาเฮ็ดขายในเฮ็ดบ่เป็นบ่
อันนั้นเฮ็ดขายเนาะอันเฮ็ดกินคนละอย่าง
เอาไปเผาที่บ้าน
บ่เผาแล้วกินเลยแล้วเผาพอดีเนาะมัน เผาย่างแซ่บเลย กินแล้ว
วันนี้ก็วันพักผ่อนสบายสบายจ้าแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศก็ สรุปเลขให้ เอฟ ซี ฟังแล้วก็สิมาพา เอฟ ซี กินข้าวปุ้นเอาโศกเอาลามเนาะค่ะเนาะ ให้เป็นสายเป็นเส้นคือข้าวปุ้นเฮาเนาะค่ะขนมจีนเนาะ อยู่เมืองนอกเมืองหน้ากินเป็นบ่เนาะค่ะเนาะกรุงเทพกรุงไทยมาเด้อมากินขนมจีนน้ำพอกับแม่เด้อค่ะเด้อ วันสบายสบายจ้ะ ไม่ได้ไป ขายของมื้อนี้ เมื่อวานก็
ไป
อยากกินแต่หลายมื้อแล้วล่ะ พออาทิตย์เป็นผู้เฮ็ดน้ำกับปุ่นเด้อค่ะเด้อ
แซ่บแซ่บ
<laughs> แซ่บแซ่บจ้ะ แม่พิมพ์ค่าลงคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งค่ะพุ่นน่ะเราเฮ็ดเป็นแต่แซ่บบ่จ้ะ
เอามีบักพร้าวพร้อม
มีทุกอย่างขาไก่มี ปลาทู เฮ็ดใส่ยัง เต็มฝีมือเลยว่าซั่น
สูตรใครสูตรมัน
สูตรพ่ออุทิศจ้ะ
ฮ้อน
มันสิบ่ได้พัดลมออกมาบ่พระอุทิศ
เอามาว่าอยู่นี่ล่ะคืออยู่ดิ
คืออยู่ได้มันฮ้อนไปเอามาได้ไปพระอุทิศไป จังค่อยได้นั่งกินสบายนะจ๊ะ
มันจะได้นั่งโดนนอนเว้นอยู่นี่พร้อมพอดี
มื้อนี้ก็สิได้นอนเว้นอยู่นี่ล่ะมัน ฮ้อนเนาะ มาเด้อ เอฟ ซี มากิน น้ำพอกับแม่เด้อจ้ะเด้อ กินเอาโศกเอาลาบน้ำกันค่ะ มื้ออื่น มื้ออื่นมื้อฮื้อ วันอาทิตย์วันอาทิตย์วันแห่งโศกลาภเฮาเนาะค่ะเนาะ มีโศกมีลาภน้ำกันเด้อค่ะ ผักก็มีหลายอย่างจ้ะผักแพรว ผักสะระแหน่ บักแตงบักทั่วใหม่ๆสดๆเลยจ้ะ เก็บน้ำสวนน้ำริมหลัวเฮาน้ำแหน่ ค่ะ ขนมจีนก็ซื้อมาเมื่อวานนี่แหละค่ะไปทำ ไปค้าไปขาย แต่ชีวิตสองเท่าเนาะค่ะเนาะบางหนึ่งก็เลี้ยงลูกแล้วล่ะสามตัว เกี่ยเขาเกี่ยอาหารเพิ่นแล้วล่ะ ได้เวลาสองเท่าละบาท จังใดก็ให้โศกมาน้ำกันเด้อค่ะเด้องวดวันที่หนึ่งสิงหานี่ค่ะ จะได้ วิตทุกข์วิตยากจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ตลาดคลองถมแม่พิมพ์กับพระอุทิศก็ได้ปิดลงแล้ว เหลืออยู่แค่สามสามวันจ้ะ สิไปได้ซ้ำใดแม่พิมพ์ว่า แต่ว่าถ้าหยุดก็อยากให้หยุดโลดดอกค่ะให้เพิ่น ไปหายามาฉีดให้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ รักษา ให้ครบ ก็จังค่อยมาสู่ต่อค่ะ โอ้ก็เปิดแห้งแต่นอพัดลมพอเลย อันอันนี้เบอร์น้อยละบ่นี่
เจ้าจะอ่าน
ใส่รถจ้ะ
สิบจับแล้วเนาะ
ทีนี้จะกินคักๆเลยล่ะแม่พิมพ์มัก จะได้โศกมาหลายๆ
เอาบ่
ใส่จักหน่อยจ้ะ เด้อ เอฟ ซี มากินน้ำพอที่ก็แม่พิมพ์เด้อจ้ะเด้อ กินแล้วก็ได้พักผ่อนน้ำกันรู้สึกว่าอ่อนล้าเพลียหลายค่ะช่วงนี้เป็นหยังคือเป็นจังซั่นก็บ่ฮู้
อืมติดมือแท้
เป็นไดฝีมือเจ้าของ
มันจิ้มอยู่
ที่มึงนู้
มันตักตักไม่พิมพ์กันเสิร์ฟไม่พิมพ์กันมือ
แม่พิมพ์เอา เท้า
ข้าว
<laughs> เอามาแหน <laughs> ตีนไก่จ้ะ
ใช้ข้าวสองข้าวพอแล้วเล็กหน่อย
สองเท่าก็ยุ่งสิละจ้ะ แซ่บแซ่บอยู่จ้ะ
ห้าสิบบาท
ว้ายแพงแท้
<laughs>
แพงแท้ขายแพงหลาย
เอาห้าสิบบาทตัวทั้งค่าเสิร์ฟทั้งค่า
อันอันนี้หัวไก่ก็มีเพราะที่หัวไก่โอกเป็นบ่
ไข่โอโอ้ขบขบขบบ่ปานใด
เอา
<laughs>
<laughs> แต่ว่าเมื่อคืนนี่ยำ ก็บ่ขาดแข็งขนาดเลย
ไว้ กินแต่นี่แหละเพราะว่า
นี่ผักกินหลายๆจ้ะ พอติดมากผัก อันมีตัวใดเพิ่มเติมอีกบ่พออุทิศเอ้ยเลขเฮาอะ
มีแล้วมีเลขข่อยสามสี่นี่แหล้วข่อยผมมักแห้งเนาะ
มากแห้งมันบ่
อยู่บ้านเด็กน้อยก็บอกเด้ก็ขายของ
เออลืมเว้าสู่ เอฟซี
อืม
ฟังก็จังว่าได้ถ่ายอีกคลิปนั่นล่ะจ้ะ
เด็กน้อยอัน คนมาซื้อเนื้อย่างหมูบ้านเนี่ยย่างไปลืมอย่าลืมใส่หน้ากากอิหยังกับคนเว้าไปเว้าไป รักษาความอิหยังก่อนรัก
เด็กน้อยๆจักปีก่อนละเฮ้อพอติ
อืม ประมาณสี่ปีสามปี
สี่ปีแม่นบ่ อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ
แม่เพิ่นหัวเออ ป้องกันตัวเองว่าจะบ่เอาเด็กหน่อยหา
ป้องกันตัวเอง โอ้ยเด็กน้อยๆล่ะแล่นนำก้นผู้นั้นผู้นี้อัน บอกเขาเจ้า เอ้าบัดแม่ก็บ่ปากเนาะแม่เพิ่น
แม่แม่เพิ่นแม่เพิ่นเล่นมาแบกเขามาซื้อเนื้อย่าง
แม่เพิ่นเลยมาซื้อเนื้อย่าง
ก็เลยเพิ่นก็เลยมาหาแม่เพิ่น
แม่พิมพ์ก็เลยถามเพิ่น
ถามว่า ลาบอกเลขยายแน่ซั่นแม่พิมพ์ว่า เลขออกตัวใดซั่น ผมไม่รู้ซั่นที่แรก
ที่แรกผมไม่รู้
มาถามบอกยายยายจะเลี้ยง สามมาสั่น สามอิหยังล่ะล่ะ แล้วก็เลยว่าสาม สามสี่สั่นเนาะมาเข้ากับเลขพระอาทิตย์ถึงนอกบานนี่มันก็เลยอยากหัวนะ
พี่ แม่พิมพ์ตบมือทันทีเลยอยากหัวนะ
ก็เลยว่าเออขันออกมาขันถือออกมาตัวนี้มาเด้อตาสิเลี้ยงกับยายสิเลี้ยงเนาะซั่นน่ะ อยากได้หยังบอกเด้อ ทั้งอยากหัวกับป้องกัน เว้ามาเว้าเข้าข้างพระอาทิตย์โพดเลย
ที่แรกอันว่าสามติ
อืม
ที่แรกว่าผมไม่รู้เพิ่นว่า พิมพ์ก็เลยบอกยายแหน่ยายจะซื้ออันขนมให้กินบักหลาอยากได้หยังแม่พิมพ์ว่า ก็เลยคิดเนาะเพิ่นเลยคิดเนาะพอทินเนาะ
อืมอันนี้คือ
สามที่แรกบอกสามบัดนี้ก็มาเว้าอีกสี่เอ้า
เพราะว่าอันอันในพิมพ์เมืองในทำนายว่าสิมีอันโชคมีลาภกับอันเด็กน้อยจังซี้นะ
<laughs> พออุทิศดวงเราจะมีโชคลาภกับกับเด็กจ้ะ กับเด็ก เอาคือมาเว้าตัวเดียวก็พออุทิศฝันใดแท้ไม่พิมพ์ว่านะ
แต่ว่าสิได้ซื้อหยังให้เพิ่นอยู่คันมันออกมา
บักลาอันคันเลขออกตัวนี้เนาะสามสี่นี่ ตรงมาหาพออุทิศก็ไม่พิมพ์ก่อนเด้อมาหาตากะยายก่อนเด้อบ่ต้องไปไสมาเลยอยากได้หยังยายสิเลี้ยงตาจะเลี้ยงก็เลยวางสิครับครับเพิ่นว่านะเด็กน้อยๆเนาะ
เว้าดีคัก
เว้าม่วน คือจังอัน
เดี๋ยวมึง
เด็กน้อยอัจฉริยะเนาะพออุทิศเนาะเก่งคัก
ก็เด็กน้อยสี่ห้าปีเนาะ
นี่หาปีนึงจ้ะขาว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 ๆเนาะ
บ่ถึงห้าก็ แต่ว่าแม่เพิ่นเว้าบ่เป็นเด้
แม่เพิ่นเว้าบ่เป็นดอกแม่เพิ่นนั่น
แม่ว่า โอ๊ยมันบ่เคยบอกเลขจักเที่ยว่าซั่น
บ่เคยบอกแม่จักเทื่ออันบ่
อืมแต่แม่ก็บ่บอกจักเที่ยว่าซั่น
แปลกอยู่เด้
แม่ก็มีท้องพร้อมเด้
แม่ก็มีท้อง
แม่ก็มีท้อง
ที่แรกก็บ่ได้เว้าอิหยังเพิ่นมาซื้อเนื้อย่างอะนะ ก็เลยลองลองถามแม่พิมพ์ลองถามแม่มีทองบ่ทาโศกหมานแม่พิมพ์คิดในใจอะนะ
ก็เลยว่าเออเออใครใครท่านนั้น เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำแนวซั่นเว้าสู่เพิ่นฟังแหน่ถ้ามัน ผู้เพิ่นมักนำบ่คือจังได
นี่ล่ะจ้ะมาบอกโศกกลางหม้อ
ตัวใดก็สามสี่นี่เด้ๆโพสต์ที่เบิ่งสิว่านี่ล่ะที่อันลูกเว้ามาน่ะ
กลางหม้อน้ำยาขนมจีนเนาะค่ะเนาะของพ่ออุทิศ
เพราะอันอันนี้อันบ่ได้ตัวเด้อนี่เด้อของแท้เลยนี่ที่เว้าหมู่บ้าน ที่ว่าเด็กน้อยเว้าให้ฟังนั่นน่ะ มันคือมาตรงกับเลขโพธิ โพธิมันจัดหนักแล้วนี่
ว่า
สามสี่นี่แล้วนี่นี่นี่
ว่าเกิดจากหัวนะเอ้าบ่แม่นเพิ่นบอก
เออว่าก็เลยเว้าบอกให้ฟัง
ตัวเค็งคักบ่พ่ออุทิศเรามาคักจ้ะตัวนี้เนาะตัวที่เราฝันว่าพี่น้องเสียแล้วมาบอกตัวนี้เด้อค่ะ
โพธิมีความเสียเจ้าของเด้
อืมพัดลม พัดลม เดี๋ยวแม่พิมพ์จะจับ นี่ล่ะค่ะเลขพระอุทิศเด็กน้อยบอกเนาะค่ะ
ตรงกันตรงกัน
ตรงกัน จ้ะ ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระอุทิศแม่พิมพ์ในอย่างมีโชคนี้เด้อค่ะเด้อ
ครับ ผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วก็ฝากหน่อยเด้อครับเด้อฝากติดตามติด กดหมักกะลิงให้แหน่
นี่ล่ะค่ะเด็กน้อยบอกเมื่อวานนี้พระอุทิศ อันวังสรุปเลขลืมลงให้ เอฟ ซี เบิ่งก็เลยจะบอกซ้ำเนาะค่ะ
อยู่บ้านแดงอยู่บ้านแดง
อยู่อำเภอพิบูลรักษ์เด้อค่ะเมื่อวานนี้เพิ่นมาซื้อเนื้อย่างเนาะพระอุทิศก็แม่พิมพ์ก็ได้ไปขายจ้ะ ที่แรกก็ถามบอกยายแหน่เลขตัวใดแม่เพิ่นมีทองค่ะ เพิ่นมาซื้อเนื้อย่าง เรียกละ งวดหน้าบ่ต้องมาอันซื้อดอกอันยายจะเลี้ยงบอกเลขยายก่อนสันดอกเนาะพระอุทิศ
อืม
บอกเลขยายก่อน ไม่รู้ที่แรกว่าไม่รู้แม่เพิ่นว่าบ่เคยบอกเลขไผจักเทื่อแม่ว่าซั่น บัดนี้ก็เลยเว้าขึ้นมาเอาบอกยายแหน่ยายจะเลี้ยงดอกละยายอยากจะเลี้ยงอยากได้หยังบอกสามเพิ่นว่าสามตัวเดียวจ้ะ สามตัวเดียวพออาทิตย์ก็เลยคุ้มอีกกันบ่พออาทิตย์
อืมก็เลยทำบอกตาแท้ตาสิเลี้ยงเลยได้หยังเหรอ ผมอยากได้น้องผมอยากน้อง
อยากได้น้องว่าซั่นติแม่ก็ท้องอยู่ ก็เลยถามผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะล่ะว่าซั่น
ผู้ชาย
ผู้ชาย ผู้ชาย ผู้ชายเลยดีดีแล้วเพิ่นว่าเพิ่นว่าแม่เพิ่นได้ลูกผู้ชาย ก็เลยถามอีก ก็เลยบอกอีกตัวหนึ่งว่าพอที่ สาม
ครับ
บัดสรุปลงท้ายสี่
อืมสามสามสี่
แม่พิมพ์ตบมือพอที่ก็ตบมือเอา ถ้ามาตรง โดนใจพระอุทิศเถอะเนาะจันดอก จัดหนักเลยเด้อจ้ะพระอุทิศเพิ่นว่าเพิ่นมักแห้งแล้วจ้ะ นี่ละลงให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกเนาะวังหันสรุปลืมเว้าสู่ฟังนะจ้ะ
เนี่ยข้อมูลมากเลยเหรอ
ข้อมูลเมื่อวานนี่อันนี้ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะเนาะขอให้มีโชคมีลาภขึ้นอันข้าวปุ้นเนาะมื้อนี้เนาะเป็นสายเป็นเส้นเป็นสายมานำกันเด้อจ้ะเด้อ
เป็นเส้นเป็นสายอ่ะ
ค่ะ โชคหมานร่ำรวยทุกคนเนาะค่ะเนาะหนึ่งสิงหาคมหกสี่จังใดก็โชคละแม่พิมพ์วานี่ สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก็เนาะพ่ออุทิศเนาะสวัสดีค่ะ